ปีนี้ชลบุรีเนี่ยตกชั้นลงมาอยู่ไทยลีก 2แล้วก็สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือการเข้าหาแฟนบอลเพิ่มมากขึ้น
โอเค อืม มากขึ้น
การทำให้แฟนบอลมีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้น
อืมอืม
นะฮะหนึ่งในนโยบายสำคัญ
ครับ
ที่เคยเล่าให้ฟังไปคร่าวๆ ก็คือเรื่องของการ ทำให้เสื้อซ้อมเนี่ยมันมีความพิเศษ
อืม
ชลบุรีเนี่ยมีทั้งหมด11อำเภอ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้เสื้อซ้อม
อย่าบอกนะว่าเอา11 สีเหรอ
11สี
ตามสีอำเภอไง
ตามสีที่มีความเกี่ยวข้องกับอำเภอนั้นๆบ่อทองอาจจะสีทอง
อ๋อ โอเคโอเค โอเค
อำเภอนู้นอำเภอนี้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นลายอิฐลายอะไรก็ว่ากันไป
บ่อพลอยก็สีพลอย
อะไรอย่างเงี้ยบ่อพลอยมันอยู่ที่ไหน
เออ บ่อพลอยอยู่เมืองจันทร์
ซึ่งไม่เพียงแต่เฉพาะสีที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละอำเภอ
<laughs> ครับ
แต่มีเรื่องของ คำขวัญประจำอำเภอด้วย
ติดอยู่ข้างหลังเหรอ
เขียนไว้พิมพ์ไว้ข้างหลังเลย
ข้างหลังเสื้อหรือว่าข้างหลังตรงนี้
หลังเสื้อนี่แหละเนี่ยตรงข้างหลังจะเป็นคำขวัญของจังอำเภอ
อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นนักเตะจะมีเสื้อลำลอง
อืม
ที่เป็นแผนที่จังหวัด
ครับ
แล้วก็มีอำเภอต่างๆแผนที่นั้น
อ๋อเอออันนี้อำเภออะไรเนี่ย
เหมือนการรวมใจ อันนี้ยังไม่ใช่อำเภอ
อมก๋อย
อมก๋อยอะไรล่ะ
ก๋อยจังหวัดอะไรวะ
มีแต่อมตัง
<laughs> โอ้
ไม่ค่อยยอมจ่าย
อย่า โอ้ช่วงนี้เนี่ยอุตส่าห์หลุดพ้นจากวงโคจรนั้นมาได้แล้วเออ
นะ ก็มีทั้งหมด
ไหนขอดูหน่อย
11ลายแล้วเขาบอกจะค่อยๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเสื้อแข่งไอ้เมื่อกี้บอกเสื้อซ้อม
อ๋อนี่เสื้อแข่ง โอเค
เสื้อซ้อมเนี่ย390 บาทเสื้อแข่งเนี่ย690 บาท
ตามนี้เลย
ใช่ เห็นไหมก็จะมีอำเภออะไรบ้างอะ เราก็ดูไม่ค่อยเห็นนะตาไม่ค่อยดีไกลไปนิดนึง
โอ้ ใช่ใช่ ศรีราชา
อำเภอเมือง
พานทอง อะไรเนี่ย
พนัสนิคมเกาะสีชังอะไรอย่างเงี้ย
พนัสนิคม
แล้วก็ตอนนี้ค่อย
บางละมุง
แล้วเขาจะค่อยๆเปิดตัวมา สัปดาห์ละ 2 ตัว2ตัว2ตัวอะไรเงี้ย2อำเภอตอนนี้ใกล้จะครบละ
ค่อยๆไล่ เกาะเกร็ด
และมีเป็นแขนกุดก็มีด้วยนะ
เออนี่ไงบางละมุง
ซึ่งโกเนี่ยตั้งใจนะ
ว่าจะซื้อแขนกุดครับ
รอลดราคาก่อน <laughs> จะซื้อให้ครบทุกสี ทั้ง11อำเภอ
คืออย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างนี่ไล่เลยนะบางละมุงเกาะสีชัง
กับ
พนัสนิคม
กับ
นะครับก็จะ สังเกตสีนะสีมันจะเป็นสีที่เป็นการแต่ง
ใช่
จะเป็นสีอีกแบบนึงนะไม่ใช่แม่สี
ใช่ ใช่
นะพานทอง
กับ
อันนี้ Color King
สีราชานี่ซอสพริก
มันเลยต้องสีนี้
เนี่ยเป็นสีซอสพริกนะเนี่ย
โอ้สีซอสพริก
มันสนุกมากนะ
เมืองชลบุรีนี่สีนี้เลยื
ค อมันก็เป็นความสนุกของคนออกแบบด้วย
อ่า
แล้วก็มันเป็นการทำให้คนอำเภอต่างๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอพูดถึงนี่คืออำเภอเขาเว้ยเขาก็อยากซื้ออยากแสดงอัตลักษณ์อยากแสดงสัญลักษณ์ความเป็นอำเภอนั้นๆไม่ใช่เฉพาะตัวจังหวัดเท่านั้นแต่มันลงลึกไปถึงอำเภอเลย
ใช่ นะ ใช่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  เฮ้ยคนคิดเก่ง เออ อืม ครับ
เหมือนเราเนี่ยเวลาบอกโกเป็นคนปัตตานีเป็นคนปัตตานีเว้ยเสื้อปัตตานีเราก็อยากซื้ออยากใส่อันนี้
ใช่อันนี้มันลงลึกอีกนะ
ใช่
เห็นไหมชลบุร
วันก่อนก็เลยแนะนำทีมสุราษฎร์ไป
ี อ่า
บอกเฮ้ยพี่ชลบุรีเขาทำแบบนี้นะเพราะสุราษฎร์เนี่ยมาทำเสื้อกับร้านเราไงเผื่อเขาอยากจะทำเสื้อซ้อมแบบนี้บ้าง
อืมอืม อืมอืม อ๋อเราจะได้สบายมีหลายสาย
ใช่ ปรากฏว่า เขามี20 กว่าอำเภอบอกไม่ต้องทำ
โอ้ตาย ไว้ก่อนไว้ก่อน